แชะหน่อยปลาทองอยากออกสื่อ ประจำราศีมีนค่ะ ใช่ไหม มาซิปุ้มปุ้ย เออปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ยหน้าหวาน ปุ้มปุ้ยหน้าหวาน ไอสิงก็ขึ้นมาด้วยเหรอ ไม่ใช่สิงนี่ ไอฮอลันดา สีดำ <laughs> หน้าหวานขึ้นมาละ อ๋ออยากกินอาหาร อยากกินอาหาร ไปไหนหมดละ แปดตัวไปไหนหมดละ ปลาเงินปลาทองนำเสนอ อยากออกสื่อเหมือนไอ้คาร์ฟมั่งใช่ไหม อยากออกสื่อเหมือนไอ้คาร์ฟอ่ะ ไปไหนหมดละ นี่ตันโจมาละตันโจมาละตันโจไปอยู่ไหนมาเนี่ย ฮะ ตันโจไปอยู่ไหนมานี่ นี่มีอีกสองตัว จีบกันอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม จีบกันอยู่ตรงนี้อีกสองตัวตันโจ เลี้ยงปลาเงินปลาทองจะได้เฮงๆ ใช่ไหม ยิ้มสวยๆสิ ยิ้มสวยๆสิลูก แน่มาละ หัววุ้น เออหัวเป็นวุ้นเลย หัววุ้นเยอะเลย เออหัววุ้นเยอะเลย ปลาเงินปลาทอง นี่ชอบปลาแค่ไหนดูซิกำแพงรั้วบ้านยังเป็นปลาเลย เออชอบปลาแค่ไหนล่ะดูซิ กำแพงรั้วบ้านยังเป็นรูปปลาเลย อ้าปากรับเงินอย่างเดียว ใช่ไหม อ้าปากรับเงินอย่างเดียว ก้อนละสิบแปดบาท ทำเอง ดูสิสิ ไปละออกสื่อละ ออกสื่อแล้ว ออกสื่อแล้วออกสื่อแล้ว ออกสื่อแล้ว นายไปดูไอ้คราฟซิเมื่อเช้าใครจะฆ่าตัวตาย กระโดดออกบ่อไอ้ตัวเนี้ย สันเก้กินนินนี่ ไอ้สันเก้กินนินนี่ซึมอยู่ยังไม่ฟื้นเลยนี่ พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพช่วยไว้ด้วยนี่ หืมพวกนี้สดชื่น เออสดชื่นเหมือนเดิม ใช่ไหม พวกนี้สดชื่น ไปไหนละ สันเก้กินนินไปไหนละมันกระโดด ฆ่าตัวตายไม่มีใครเห็นน่ะเกือบตายแล้วไหมล่ะ เกือบตายละ ไปไหนละ ดูซิมันฟื้นแล้วยัง ดีนะไม่เป็นไรอ่ะ หายใจกระแหบกระแหบอยู่ ดูซิ ช้างกระค่ะหอมมากเลยแวนด้า แวนด้ากำลังจะออกอีกใช่ไหม แวนด้ากำลังจะออกอีกช่อหนึ่งโอ้ยกำลังจะบาน กำลังจะบานเลย โอเค ไอ้แรด แชะ ไอ้แรดตาแดง ไปไหนละแฟนไปไหนละ ชวนแฟนแรดมา นี่ไงไอ้ช็อกเกอร์อยู่ข้างล่าง ไม่มีอาหารก็เลยไม่ขึ้นมากิน ช็อกเกอร์เผือก แรดเผือก ไอ้ดุกเผือกไปไหน ดุกเผือกไปไหนละมานำเสนอไอ้ดุกเผือกหน่อยเร็ว นำเสนอไอ้ดุกเผือกหน่อย ดุกเผือกมาออกกล้องหน่อยเร็ว โอ้ยใบเหลืองละ ดุกเผือกมาออกกล้องหน่อยดุกเผือก โอ้ย อันนั้นอะไรล่ะดุกยักษ์ เออไอ้ดุกขึ้นมาละไอ้ดุกเผือกเหลือตัวเดียวกระโดดออกไปละ สี่ห้าตัวซื้อมาสิบหนึ่ง เหลือสี่ตัวตัวใหญ่ๆกระโดดออกไปสาม ไอ้ตัวนี้กำลังฟื้น ไม่เข้ากับใครเลย ซุกอย่างเดียว